ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางของแม่หน่อยนะครับเด้อพี่น้อง ก็ว่าได้ยินข่าวว่าฝันแล้วฝันดีดีเนาะก็เลยนำมาหาคุณแม่เพิ่นเนาะก็มาฟังเรื่องราวนำกันเพิ่นฝันจังใด เพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นฟันตัวใดเนาะพี่น้องสำหรับงวดนี้เนาะเพิ่นสิ ระบุว่าจังใดแน่สำหรับเลข ธูปปู่แสนคำครับผมเนาะแล้วก็มีช็อตเด็ดเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อ เรื่อง เหลือเชื่อเนาะครับเนาะเพิ่นมีหม่องหนึงเนาะเพิ่นก็มาขอคือกัน แอดมินก็บ่คิดว่าสิมีการขอโชคคือกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าไปรับชมรับฟังนำกัน ไปพิจารณาตัวเลขที่ท่านเห็นนำกัน แล้วก็ไปฟังแม่น้อยเพิ่น ฟันเม็ดเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้ บ่รู้ว่าสิเจ๋งคืองวดที่ผ่านมาบ่เนาะเม็ดเดียวที่ผ่านมา 07 ครับงวดนี้ฟันคือกันเม็ดเดียวคือกัน ไปรับชมรับฟังนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังเนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กัน ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ตั้มมันก็มีสองงามขึ้นไป
มันมีสองงามเลยแม่
มีสองงามคือกันแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นง่าขึ้นไปเนี่ยมันก็สองงามตัวงาม
ที่ต้นตาลนะว่า
ที่ต้นตาลนะ
โอ้เพิ่นเว้าไว้
จ้า
ต้นมะขาม
เห็นเนาะมาให้
ต้นมะขาม ที่มีสองงา
มาด้วย
เออเออแม่นเอาธูปหอมแล้วดีมันเพิ่นบอกน่ะ
ติดต้นนะติดต้นตาล
เออของเจ้าแม่กวนอิมเพิ่นบอกให้เฮ็ดตามเพิ่นโลด
เพิ่นว่าจังได๋แน่กว่าแม่เพิ่นแม่
เพิ่นบอกว่าให้เอาอันเนี้ยธูปแม่กวนอิม
ครับ
15 ดอก15 ดอก
โอ้15 ดอก
จ้าน้ำเพิ่นก็ให้เอาน้ำอันน้ำซ่า
โอ้น้ำชา
น้ำซ่าโออิชิเพิ่นบอก
โอ้ภูมิหม่องนี้เพิ่นมักจังซี่
บอกใหญ่ๆเด้อแม่เพิ่นบอก
ให้จักเก้าดอก
ยา
ว่าเพิ่นมีภูมิอยู่นี่เจ้าที่อยู่นี่
ขุมทรัพย์อยู่ใต้นี่เพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นเปิดแล้วขุมทรัพย์เพิ่น
โอ้ขุมทรัพย์อยู่ในนี่ที่สำคัญ
เพราะว่ามันแม่น้อยนี่เรามีบุญเก่า
ครับผม
บุญเก่าเรามาเปิดแล้วเพิ่นว่าน่ะเพิ่นให้มาแล้ว 4 งวดแล้วเพิ่นว่าน่ะเหลือ25 งวด
โอ้ให้มาสิ
ทั้งหมดเพิ่นสิให้ 9 งวดว่าซั่น
ทั้งหมดทั้งมวล 9 งวด
จะ 9 งวดเพิ่นให้มาแล้ว 4 งวด
ได้ไปแล้ว 4 งวด
จ้า
ที่สำคัญว่าหั่น 07 เนาะอยู่ปู่แสนคำนี่พี่น้อง แต่ว่าก็เป็นภูมิเป็นผืนนาผืนเดียวกัน เดี๋ยวอีก 5 งวด อืม
เบิด
ขอโชคขอลาภ
นั่นล่ะเอาบนก็เอาบน
ขอบนนะแม่นะ
ค่ะขอบนจะท่องพ้น
โลดเอาล่างก็เอาล่าง
ขอบนนะคะ
ขอตัว ที่มีเป็นเศรษฐีนี่ล่ะปู่เอ้ย ตัวใดก็ได้
บนล่องเบิ่งลูกคำคือของข่อยนี่
อืม
ว่าไปติง
เอาสามตัวได้หรอแม่ บนนี่ก็คือต้องสามตัวได้ดิ
สามตัวนะ
ตั้งชื่อว่าบนเนาะ
สามตัวนะคะ
เอา อาศัยดวงเจี๊ยบเดี๋ยวแม่สิเป็นผู้เอาเอง
สุดนะคะ
จ้า เทียนอยู่ที่ทงส่งแม่นี่แหละ
อืม
ทงส่งแม่ดิ
เอาเทียนข่อยก็เอามาอยู่ดิ
ว่า
เทียนหน่อยนะ
โอ้เบิ่งบรรยากาศไปกันพี่น้อง
สาธุสาธุเด้อ ผู้ขามานี่มาขอสู่ขอหมานขอเบิกทรัพย์ ว่า อยากขอสุขลาภน้ำอีพอ
ขอโชคขอลาภเด้อปูเด้อ
อืม
คือมือนี้มาหาเฮงกับ เก็บเจ้าเดียวมา
ครับผม
คือว่าสิมา ฟันธงก็คักค่ะ
อ่า
ขอเลขบนค่ะสาธุสาธุ
สามตัวบนนะปูเด้
มาขอโชคฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อ
อสาธุสาธุสาธุ
เอาขั้นป่า
เก็บปัก
ปาฏิหาริย์มีจริงก็ขอให้สามตัวเนาะ
สามตัวเลยเนาะค่ะเนาะ
ที่สิเห็นต่อจากนี้ไปก็คือ
สามตัวเลย
ได้มาตรงๆซะ
ค่ะ
ให้เขาเต็มๆซะเด้อปูเด้อ เป็นงวดแรกเนาะแม่เนาะที่แม่มาขอ
จ้าจ้างวดเรียก
แรก
อ
เกี่ยวใส่กล้วยหรือื
ม
อยู่นี่เป็นงวดเรียก
ใส่ดอกไม้ก็แม่ว่าใส่ดอกไม้นะคะมันสวย
อ่า ตาปูแสนคำมองศาลเก่าเพิ่นนั่นหูจักอยู่ว่า
จากอยู่กับเพิ่นก็เป็น
แม่นขนาดครับหมอหัน
บารมีของเพิ่นค่ะ
ก็คือเขาตรงๆเท่านั้นอยู่หันนะปูเพิ่นให้
จ้า มื้อนี้มาขอบนค่ะล่างได้แล้ว
โอ้ล่างได้แล้ว
เก็บยกไปเลยลูก
โอ้ล่างได้แล้วฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ล่างได้แล้วมื้อ
อ่า
ร่างได้แล้วเดี๋ยวหลัง
นี้มาขอบน
น่า
ขอค่อยจะให้คุยกับแม่หน่อยนะ
จังให้แม่สรุปว่าได้จังใดได้จังใดล่างมาจังใดจังสิได้มาเอาบน สิเอาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเอ้ย
มาข้างบนข้างล่างค่ะ กล้วยก็สวยสวยค่ะสดสดเด้อปูเด้
มาแบบบ่ได้นัดหมายคือกันละมื้อนี้พี่น้อง
อ เนี่ยแอดก็ไม่ได้เตรียม
<laughs> เนาะ
กล้วยเลย
เอาเกียของเกียบกับ
อืม
ค่อยอันนั้น มันสิมีอีกอยู่ดอก ตลอดไปในอายุไขของเฮานี่แหละ
อืม แม่ไม่ต้องรอลูกก่อน
อืม
เดี๋ยวรอเล็กแล้วเฮาก็สิกรวด้น้ำจังซี่นะลูก
โอ ค่ะค่ะค่ะได้ได้ได้ สาธุสาธุสาธุเด้อ
โอ้เหลืออีกห้างวด
จ้าเลยหามือ้
ปูเด อ
โอ้อีกห้างวด
สิให้หามือ
จุดไปแล้วนะคะอีกหางวดบ่มาหาเอง
อีกห้างวดครับ งวด
กันเนาะแม่เนาะโอ
ได้เฮ็ดได้สร้างมาแห้งแล้วเป็นผู้
้ปูเอ้ย
อืมโอ้ยวาสนาขอให้ได้
แนะช่องทาง
เฮ็ดน้ำเพิ่นเนาะบ่ได้ว่าดอกเอา
ได้เฮ็ดได้สร้าง
เนี่ยทางช่องกับทางพี่น้อง FC เพิ่นพี่น้อง
ขอให้ อืม
FC ก็อยากร่วมน้ำคือกัน
อ่า
ให้เพิ่นโชคเพิ่นมาน้ำกันเด้
ขอให้
จังใดก็มอบให้มาแห้งกับเจี๊ยบชาแนลล่ะ
อ
อยากให้
พิจารณา
ผู้เพิ่นเขามาติดตามนี่เขาอยากให้เพิ่นมีโชคนำคือกัน
แม่นทางช่องก็ได้
อืม
แม่หน่อยแล้วก็หาจัดให้ย่างดีกล้วยก็สวยมากเลยนะพี่น้อง FC
อืม อืม มาว่าสิมา
อ่า
เห็นบ่มาเห็นของอันแม่น้อยน่ะอึดอึดอยากอยาก
อืม
บัดไปเห็นนั่นสถานที่หม่องอื่นเขาเจ้าไปสันรู้หลาคือหยังนี่ปู่เอ้ยเน้นๆเด้อ
เอา เน้นเน้นเนาะปู
<laughs> เน้นเน้นเน้น
อืม
ให้ได้คือหมูเพิ่นแน่หม่องใดเพิ่นก็เหลี่ยมกาบกาบอยู่เห็น
เน้น เออ
อื
บ่
อืม
ม
ไม่แน่สามตัวงวดนี้แตกนี่ก็ติเน้นได้ที่กันนั่นละแม่เอ้ย
ไม่แน่ อืม อืม
เอาอลังการไปรวด
เดี๋ยว อลังการด้วยกันมาหาเอง
บ่ใช่ปัญหาเพราะแม่นพี่น้องเฮา FC เฮามีโชคนำก็บ่ใช่ปัญหาดอก
รออยู่ กำลังเขียนแล้วนะคะ
ปูเอ้ยลงไปพุ่นเด้อ ลงไปกองสลากนะปูเอ้ยพอสัญญากับลูกแล้วว่าสิให้ลูกคุ้มทรัพย์อยู่นี่
<laughs>
อืม
พ่ออยากเอามาโคมาจกหาเงินหาคำ
โอ
อืม้
เพิ่นว่าอยู่ใต้โพ้น
ค่ะ
โอ้ขุมทรัพย์อ่ะ
ค่ะ
ขุมทรัพย์อยู่ใต้นี่มาหาเอง
เอาหมอทำมาเฮ็ดเท่ากับว่าอยู่ใต้
ใต้
อยู่ใต้
จ้า
โอ้ก็บ่แน่แล้วอาจสิมีแร่อะไรสักอย่างแล้วว่าซั่น
อืม อืมเนาะมาหาเองเนาะ
ฟ้าบ่ลงเด้อครับ เด้อ
อืม
ทำใดทำหนึ่งอ่ะ
อืม
ต้องมีแร่อะไรสักอย่างล่ะ
ค่ะแม่น
แต่ว่าต้นไม้มันก็บ่ตายฟ้าผ่าคนงึดอยู่ฟ้าผ่ายังคือบ่ตายห่อย
อืม
มันจะเลื่อยกันเหรอ
อืม นี่แต่เลยแต่เลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เศร้าความคิดเศร้าเศร้าแล้วแม่นบ่
เศร้าแล้วแล้วมื้อนี้เพิ่นทักเนาะ
อืม
เพิ่นทักว่าบ่ให้เฮ็ดก็เออ หยุดทนตัว
อ่า
อืม
เอาบางครั้งเฮาก็
อืมค่ะ
เชื่อ คือไม่ได้ลบหลู่นะโอ้ยเจ็บอย่าเอาเด้อให้
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เอากูให้
รอสักครู่ ไม่เป็นไรแม่ไปโอ้คุณเขียน ได้เนาะพี่น้องที่จำตา
โอ้ยมันหยังหั่น
เห็นว่านอกบ้าน
มันตัวยันมันภาษาเขมร
ภาษาเขมรด้วยบ้านแปลกมากมีสามอัน
เอา ให้เปิดเมื่อไหร่ขุมทรัพย์อ่ะ
อืม
ประเดิมซะ
เอา
สามตัวงวดแรกประเดิมแตกเติมรวด
สาธุอีพอเอ้ยอีพอ พอแสนคำเอ้ยยายลูกอับอายไฟหนาเด้อ
อืม บ้าปูเพิ่นก็ให้เรื่อยๆอยู่หั่น
ให้ตลอด
อืม
เลขทูปปูเพิ่นนั้น เขาว่าเขาจะ07ตรงๆเลยผู้ใดกลับจักเม็ดพี่น้อง
อืม
ฟันลางก็คือลางเท่านั้น
ถามมหาเฮงผู้ละตา
อะไร
เก้า สอง
ดวงว่าไม่ดวง
มายัง
มันจะเหมือนกันที่อยู่ ศาลปู่หรือเปล่าเนี่ยกระดาษมีไหมเนี่ยเรียนกัน
อันนั้นแม่สิ
มีอยู่ของเจี๊ยบก็มีอยู่
โอ้โหเป็นกระตั้ง
เจี๊ยบเอามาอยู่
เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันพี่น้องรอลุ้นไปนำกันว่า
รอสักครู่อยู่นะคะเพราะว่า
ปูเพิ่นสิเขียนให้ตัวใด
ค่อยๆ แมน
เนาะ โอ้อีกหางวดบ่ธรรมดาเด้แม่เอ้ย
มีอีก5 งวดนะคะ
เอางวดนี้แตกนี่ก็ห่วย
อืม
มีหมองจอดบ่แล้วทงหน้านี่ก็ได้
อืม
นี่งวดที่หา
งวดที่ห้า
นี่งวดที่หาเพิ่นให้มาแล้ว4 งวด
ให้มาแล้ว 4 งวดนะคะ
ครับผม
ให้มาแล้ว4 งวด แต่ว่าปู่ให้ หันบ่ให้แบบที่ว่าให้คือพวกแม่มาขอจังซี่
ครับผม
ให้ฝัน
โอ้ให้ไม่
ให้ฝันไปเข้าฝันพ่อใหญ่จันทร์
อืม
งวดที่แรกก็ไปเข้าฝันพ่อใหญ่จันทร์งวดที่สองก็มาเข้าฝันพ่อใหญ่จันทร์คันเข้าฝันพ่อใหญ่จันทร์นี่ บ่ต้องกลับบ่ต้องหยังเป๊ะ
โอ้
อีกเป๊ะอีก
ขั้นอันไปเข้าฝันปู่ชื่อว่าจันนี่เต้
นี่คือเป็น
สามีเพิ่นนี่
สามีของแม่นี่แหละ
โอ้ โอ้
ผู้แล้วเลี้ยง
แฟนอันแม่นี่ แฟนแม่หน่อยนี่
สิตรงเป๊ะ
โอ้
โอ้ย สิมาตลอด มึงคือทุกข์แท้ สิซอยมึง สิซอยมึง
โอ้ เพิ่นเว้าในอัน มาเว้าในฝันน่ะ
ค่ะ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
กูสิซอยมึง มึงคือทุกข์แท้ สิว่าจั่งซี้เลยเห็นนะ
คันฝันยามใดสิบ่มีพลาดเลยเนาะแม่เนาะ
คันบ่ฝันก็คือเลขอยู่ในธูป
โอ้ ประกอบกันมีส่วนกัน
จ้า
ธูปกับความฝันนี่คือ
คันได้อยู่ในธูปความฝันบ่ฝัน
สิบ่ฝัน โอ้
มันสิสัมพันธ์กันจังซี่นะ
ครับผม
งวดก่อนหั่น 50 หั่นที่มันออกนะ งวดนี้นี่
งวดนึง
เราก็ฝันเกี่ยว
ฝันว่าได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 50 บาทว่าซั่น พวกนี้บ่สนเลย
อันนำนี่สิเข้าตลอดเลขอยู่เนี่ย
พวกนี้บ่สน สนแต่ 07 อย่างเดียว
บ่เข้าแล้วก็ถิ่มไว้
เอาแต่ 07
จ้า
โอ้
05 น่ะบ่สน
เอฟซี
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง โอ้ย
ตัวเดียวกันเลย
ไม่ได้ดูเลย มหาเฮงกับเจี๊ยบดูเด้อ
เอาพี่น้องเห็นคักบ่ เดี๋ยวต้องรอเด้อพี่น้อง รอ
รอสักครู่ จะว่าตัวที่สามยังไม่มาเลย มหาเฮง แต่ว่าเพิ่นเขียนให้คือ <laughs> แอดว่ามันจะเหมือนอยู่ข้างล่างนะ อะไรจะขนาดนี้โอ้
ฮะ
โอ้ย
รอตัวสุดท้าย รอตัวสุดท้ายเจ้า
โอ้ พี่น้องเห็น
รอตัวสุดท้าย ตามที่แอดเห็นนะ แต่ต้องให้มหาเฮงดูก่อน
แต่ว่าพ่อเพิ่นพ่อได้ฝันเนาะแม่เนาะ
แล้วบ่ฝัน คันเลขเข้าธูปแล้วบ่ฝันเลย
โอ้ เพิ่นสิบ่ฝันเกี่ยวเลย
จ้า บ่ฝันเกี่ยว
คันเลขอยู่ในธูปนี่ เข้านี่เพิ่นสิบ่ฝันเลย
บ่ฝัน ก็เรานอนอยู่นี่ คนย้านหมด คนบ่กล้ามานอนนำเราจักคน
โอ้ เพิ่นนอนอยู่นี่
จ้า นอนอยู่นี่ประจำ
โอ้ย
แต่แม่ก็บ่กล้ามานอนนำแม่ย้าน
แต่ว่าวังหันเพิ่นก็ฝันเลย กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 50
จ้า
บ่มีผู้ใดสนใจนำเลย
ฝันงวดก่อน งวดก่อน งวดที่วันที่ 1 พุ้นน่ะ
โอ้ ครับผม
โอ้ เพิ่นฝันตั้งแต่วันที่ 16 ฝันวันที่ 16 เดือน
16 กุมภา
งวดก่อนหน้านี้
เฮาซื้อเลขกันเฮานำตัวเนี่ยนำเพิ่นเฮาสิถือ
ถือตลอด 79 เขาก็ถือ
แบบว่ามันสิเป็นเฮาซื้อวันที่ 1มันสิไปออกวันที่ 16เลขที่เฮาได้อยู่นี่คันเฮาซื้อวันที่ 16มันสิไปออกวันที่ 1คำไปจังซั่น
ว้าย เอาแตะเลขทูปกะ
เฮาบ่นำ
จังแล้วงาน07จังๆเลยเนาะ <laughs> ฟันลงเม็ดเดียวเขาเลยพี่น้อง
อืม
มันก็52 253แล้วก็มา915เขาก็ได้
อืม
เขาได้ตลอดงวดนั้นเขาก็ได้859ใช่ไหม
อืม
กันขึ้นกันลงเอาทำแน่
ตั้งแต่ให้เครื่องเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs> ขายเจ้ามือรถเครื่องเดียว เก็บแม่นเห็นนี่
น่าจะเป็นหนึ่งไม่หนึ่งก็สี่เหมือนกันเลยนะเนี่ย92ไหม
อืม
921แต่ว่าต้องรอดูตัวสุดท้ายก่อน
ชัดเจนบ่ เก้า หืม
โอ้ย924ได้บุญ
อย่าบอกด้วยว่า924คือกัน
924แล้วมหาเฮงเป็นไปบ่ได้เลย
หืม
มีธูปแค่สามอัน924อีกแล้วแม่น้อย
อย่าบอกด้วยว่าเป็นตัวเดียวกันพี่น้อง
เคยเป่าออกไปเลยดิ
924
หืม
แอดก็ว่าแอดเห็นอย่างนั้นนะ
จุดธูปสองมองพี่น้อง
มือนั้นมันบอกมันเป็น สี่ สาธุเอา
เอาหมุนอยู่นั่นเป็นตัวได้เกาะ
มือนั่นเป็น 294
294แต่แม่เป็นบ้าเว้าไง
อืม
อืม
แม่ว่าแม่ออกจากกกมันบ่
อืม
ขึ้นต้นโอ้ยเอา
โอ้จริงๆเลยแม่แม่ผู้นั่งอยู่ข้างหลังเป็นยังไงบ้างแม่เลยตัวนี้
โอ้ย
เก้า
มือนั่นปู่แสนคำเพิ่นให้
โอ้ยคัก เก้า
294เนาะ
อืม
ที่ว่าถูกแต่เครื่องเนาะพี่น้องแต่มื้อนี้มาจุด
อืม
พุ่มเดียวกันค่ะ
นั่นพี่น้อง
มันเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้ยสามตัวขนคุยลุกหยาบเลยพี่น้องบาดนี้
อ่า อืม
โอ้โอ้จ้า
โอ้ยสาธุ
อืม
ไปฟอเอ้ย
ได้ 924
อืม
โอ้ยดูกสิ
จุดเมื่อปู่แสนคำอยู่หมองปู่แสนคำได้ สอง
94
อืม
294สลับกัน เนาะ294แต่ว่าอยู่นี่ได้924พี่น้อง
อันนี้เขาขอเลขบนค่ะ
ครับผม
อันนั้นเลขล่างค่ะ
อืม
โอ้ โอ้อัศจรรย์เด้อคันเสีย เลขสามตัวนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่
แต่หัน
อืม